อัจฉราพรน้ำตาคลอเผยความรู้สึกหลังทีมได้ไปต่อใน VNL ปีหน้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ที่ 3 ณ เมืองอาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา เมื่อช่วงเวลา 3 นาฬิกา วันที่ 14 ก.ค. 68 ที่ผ่านมาเป็นการลงสนามชี้ชะตานัดสุดท้ายระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดา ซึ่งก่อนเกมหากทีมลูกยางสาวไทยชนะได้มากกว่า 2 เซตจะรอดตกชั้นทันที แต่ถ้าหากได้เพียง 1 เซตหรือน้อยกว่านั้นก็จะตกชั้น VNL 2025 ผลปรากฏทั้งสองทีมสู้ได้อย่างสูสีดวลกันแต้มต่อแต้มจนถึง 5 เซตเลยทีเดียว แต่สุดท้ายกลายเป็นทีมชาติไทยแพ้ให้กับทีมชาติแคนาดา 2-3 เซต 25-17 23-25 28-30 25-23 และ 13-15 แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้ทีมลูกยางสาวไทยจบอันดับ 17 ของตารางรอดตกชั้นส่วนเกาหลีใต้จบอันดับสุดท้ายตกชั้นหลังจบการแข่งขันเพียวอัจฉราพรคงยศกัปตันทีมชาติไทยเผยความรู้สึกทั้งน้ำตาว่าการได้อยู่ต่อใน VNL ปีหน้ามันคือรางวัลของเราทุกคนที่พยายามผ่านความยากลำบากของปีนี้มาเรารู้ว่าปีนี้มันไม่ง่ายสำหรับพวกเรานี้คือรางวัลของพวกเราจริงๆขอบคุณพี่ๆคนไทยทุกคนที่อยู่ในสนามขอบคุณพี่ๆคนไทยที่รอเชียร์เราอยู่ทางบ้านแม้มันจะดึกมากได้เห็นข้อความบางข้อความที่บางคนขอพรเพื่อให้เราได้อยู่ใน VNL ต่อขอบคุณจริงๆสำหรับกำลังใจดีๆและแรงสนับสนุนมาเสมอเราทุกคนรู้สึกซึ้งใจมาก